ครับสวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับมัน ครบ4เดือนพอดีนะครับปลูกในช่วงของกลางๆนะครับกลางๆธันวา นะครับมีคลิปนึงบอกว่านะครับ ลองถ่ายดูหน่อยระหว่างมันสำปะหลังที่ฉีดฮอร์โมนทางใบกับไม่ฉีดนะครับเปรียบเทียบกันหัวมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็เลยมาจัดทำคลิปวิดีโอให้ดูว่า มันสำปะหลังที่ ฉีดฮอร์โมนทางใบหรือว่าฉีดปุ๋ยทางใบนะครับหัวมันจะเป็นยังไงนะฮะโดยทดลองกับ พันธุ์พวงเพชรนะครับหรือว่าพันธุ์อีแหล่นะฮะ วันนี้ก็จะไปดูกันนะครับหัวมันเป็นยังไง ครบ4เดือนแล้วนะครับ ผมใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งคือ10 10 18 8 8นะครับ1รอบแล้วก็ ฉีดปุ๋ยทางใบทุก15วัน มาดูหัวมันสำปะหลังนะครับ ก็ขุดไว้แล้วนะครับ ได้4เดือนนะครับ4เดือนกว่าๆนะมาดูหัวมันสำปะหลัง นะครับ นี่ ไงนะครับ นี่เป็นพันธุ์พวงเพชรนะครับ อาศัยน้ำฝนนะครับอาศัยธรรมชาติไม่มีระบบน้ำหยดนะครับไม่ได้ใช้ระบบน้ำหยดนะครับ เปรียบเทียบหัวมันกับ ขวด กระป๋องนะครับกระป๋องกาแฟ นะครับไม่ได้มาโฆษณานะครับปิดโฆษณาไว้ก่อน นี่ครับ นี่ขนาดหัวมันจำนวนเดี๋ยวผมนับให้ดูนะครับเดี๋ยวนับให้ดู ว่ามันสำปะหลังที่ ใส่ปุ๋ยเคมีครั้งหนึ่งแล้วก็บำรุงด้วยปุ๋ยทางใบนะครับทุก15วันจนครบตอนนี้4เดือนแล้วนะครับ4เดือนแล้วนะครับหลังจากนี้ผมก็จะฉีด เร่งแป้งเร่งหัวนะครับเดี๋ยวนับให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะครับ13แล้ว14 15 16 17 18ตรงนี้นะฮะนี่18 หัวนะครับสำหรับต้นนี้นะฮะ18หัว ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มันออกเป็นชั้นๆนะครับชั้นที่1ชั้นที่2นะครับเป็น2ชั้นนะครับ แล้วก็ลักษณะหัวมัน4เดือนนะครับอันนี้คือมัน4เดือนเปรียบเทียบกับป๋องกาแฟนะครับ นี่ครับ ใบกำลังร่วงนะครับ บ่งบอกได้เลยว่ามันกำลังลงหัวนะครับเห็นไหมใบข้างล่างเนี่ย มันกำลังร่วงนะ เนี่ยมันจะลงหัวแล้ว นี่คือลงหัวนะครับ หลังจากนี้4เดือนนะครับผมก็จะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยก็คือเอาของมันโต้ นะครับมันโต้แล้วก็ปุ๋ยน้ำหมักที่ผมหมักเองนะครับเอามาฉีดนะครับเพื่อระเบิดหัวมันนะครับ ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวนะครับ ก็ถือว่า โอเคระดับหนึ่ง18หัวนะครับ นี่18หัว นะ ดูสภาพของต้นมันสำปะหลังนะครับ อันนี้คือหน้าแล้งเต็มๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งนะครับอีกแปลงหนึ่ง แปลงที่ เอาไปดูอีกแปลงหนึ่งแปลงที่เขา ไม่ได้ฉีดปุ๋ยทางใบ นะครับไม่ได้ฉีดปุ๋ยทางใบปลูกใน พื้นดิน ปลูกในพื้นที่เดียวกันนะครับ ไม่ได้ฉีดปุ๋ยทางใบนะเดี๋ยวใส่ปุ๋ยเคมีครั้งเดียวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะเปรียบเทียบกันดูว่า จะเป็นยังไงนะครับปลูกระยะของแถวนี้คือ120ถึง130นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์พวงเพชรนะครับ พันธุ์พวงเพชรเดี๋ยวไปดูกันนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน ครับอีกแปลงหนึ่งนะครับผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่า มันสำปะหลังที่ ใส่ปุ๋ย นะครับใส่ปุ๋ยพร้อมกันปลูกช่วง เดียวกันคือช่วงของเดือนธันวาคมนะครับ และก็เป็นพันธุ์เดียวกันคือพันธุ์พวงเพชรหรือว่าพันธุ์อีแหล่ วันนี้ผมจะพาไปดูนะครับมาดูแปลงนี้นะแปลงนี้คือ ปลูกใกล้ๆกันนะครับในพื้นที่ใกล้ๆกัน เขาไม่ได้ฉีดฮอร์โมนทางใบนะครับ แต่ว่าใช้ปุ๋ยหนึ่งครั้ง ปุ๋ยที่เขาใช้เป็น13 13 21นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นะเมื่อมันครบ4เดือนกว่านะครับ4เดือน เหมือนแปลงผมเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูต้นที่ใหญ่ๆหาต้นพันธุ์พวงเพชรนะครับ ก็มาดูหัวมันนะฮะ ดูก่อน ทีเดียม หัวใหญ่อยู่นะ ก็ถือว่าหัวใหญ่เมื่อเปรียบเทียบกับ กระป๋องโค้กนะครับ นี่ก็ไม่ใช่กระป๋องโค้ก เปรียบเทียบกับกระป๋องกาแฟนะครับ เดี๋ยวผมนับให้ดูนะ1ครับ1หัวนี้2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9มันจะมีติ่งมาตรงนี้อีก นะครับมี9หัวนะครับ นี่คือ พันธุ์พวงเพชรนะครับพันธุ์พวงเพชรผมขุดดูเฉพาะต้นใหญ่ๆนะ เปรียบเทียบให้ดูนะผมก็เปรียบเทียบให้ดูแล้วว่ามันสำปะหลังที่ ใช้ปุ๋ยครั้งเดียวนะครับเป็นปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเคมีครั้งเดียวเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนละสูตรคนละยี่ห้อ ส่วนของผมใช้ ของ 1888 นะครับแต่ของเขาใช้ 13 13 21 นะครับแต่ว่าที่ต่างกันก็คือผมจะใช้ ฉีดฮอร์โมนทางใบทุก 15 วันนะครับจนณปัจจุบันก็คือครบ 4 เดือนนะครับในเดือนเมษาเนี่ยก็คือครบ 4 เดือนแล้วนะครับหลังจากนี้ผมก็จะเปลี่ยนสูตรนะครับเปลี่ยนสูตรในการใช้ไปเป็นเร่งแป้งแล้วก็ระเบิดหัวนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะครับว่า ผลจากการใช้ฮอร์โมนทางใบกับไม่ใช้มันก็มีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับของเขาก็ หัวนี้มันน่าจะไปยาวได้อีกนะครับยาวได้อีกเลยตรงนี้นะ เพื่อนๆว่าไงนะครับเพื่อนๆว่าไงระหว่าง ใช้ปุ๋ยทางใบกับไม่ใช้นะครับ ดูหัวมันสำปะหลังแล้วในพันธุ์เดียวกันนะครับปลูกแปลงใกล้ๆกันนะครับระยะคลองปลูกระยะแถวระยะล่อง นะครับระยะต้นใกล้เคียงกันนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันดูแล้วนะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ สำหรับใช้ปุ๋ยทางใบกับไม่ใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากแค่นี้นะครับ ไว้รอติดตามคลิปหน้า นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมนะครับสวัสดีครับ